บรรยากาศยามมื้อแลงก็สวยงามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งขี้ฟ้าก้อนเมฆ เบิ่งก้อนเมฆก็สวยงาม อากาศเย็นเย็นยามมื้อแลงพุ้นนะ บ่คือบรรยากาศในเมืองในนาเด้ มีแต่เสียงรถ ควันรถ ดวงจันทร์มาขึ้นตะเว็นแท้น้อ บ่ตก
ว่าเป็นผู้ใด
กูถ่ายรูปก่อนก็ออกได้มาถ่ายเด้ ถ่ายเบิดแล้วอยู่เนาะนี่ คือเมียไว้แต่
เอ้า กูมาโดนแล้วเนาะ
บ่ คือมื้ออีเก๋คือมา คือบ่มาล่ะมื้อนี้ ว่าย่างออกมานี่ละ